มากันครบเลยห้าสิบหลังเนี่ยฮะ ท่านท่านครับ แต่จะมีมีหลายจุดนะครับท่าน
ครับครับ
ผมเอายาแนวมาวางยาวไว้ ก็ตรงนี้ เหมือนเหมือนเหมือนแค่ห้องเนี้ยมันลงลงไป
ในส่วนที่ ที่ได้รับผลกระทบนะครับบางส่วนที่มันมันอาจจะ
ไม่ได้ครับหลุมนี้นะครับพอเทน้ำไปปุ๊บออกไปทางนู้นไม่ได้ครับ ก็คือเหมือนจุดเนี้ย
เดี๋ยวจับระดับได้อยู่แล้ว จับระดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
โล่งขึ้น
โล่งขึ้นจะโล่งขึ้น
พี่ชี้ชี้อีกทีครับพี่ชี้ชี้ นี่มันส่วนต่อเติมใช่ไหม เสียหายถึงโครงสร้าง
แล้วก็มาทำประมาณการ บ้านเนี่ยช่วยกัน ชี้จุดนะครับแต่ว่าในหลักการก็คือส่วนที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถมดินก็คงคงต้องขออนุญาตว่าให้ให้ให้มันเป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่า ถ้าเราเล่นมากมันอาจจะมีผลกระทบอะไรมาก ของของท่านนะของท่านนะครับหรือท่านมีช่างอยู่แล้วท่านก็ว่ากัน
แล้วก็เตรียม
เขาจะเริ่มทางทางเจ้าของที่เขาจะเริ่มเมื่อไหร่
เดี๋ยวโทร
เดี๋ยวคุยกัน
หาแก้
ผมฝากนิดนึงว่าเวลาจะ งานมัน
ทั้งทั้งหมดนะครับ คือหลังนี้
พี่คะเดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเอาให้เห็นมุมนี้เลยว่ามันแตกอยู่ อันนี้คือ ยังไม่ได้เข้าอยู่แต่ก็คือมาดูแลบ้านดำเนินการยังไงบ้างอะคะ
เราก็ลองให้ช่างมาดูมาอะไรอย่างเงี้ย
ดูในเรื่องของประเด็นที่สามที่เราคุยกันไว้ก็คือการสำรวจความเสียหายนะครับวันนี้ก็จะดำเนินการสำรวจความเสียหายของแต่ละบ้านแต่ละหลังทั้งสิบหลังเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเอาประมาณการที่ ที่ทางในในทางช่างทางวิศวกรรมเนี่ยนะครับ พิจารณาประเมินเห็นว่าเป็นความเสียหายอันเนื่องมาจากการถมดินนะครับแล้วก็จะนำเอาประมาณราคากลางเหล่านี้นะครับไปส่งต่อให้กับ ทางจังหวัดแล้วก็จังหวัดก็จะได้ส่งให้ทางท่านยุติธรรมจังหวัดนะครับเพื่อไปดำเนินการเจรจา ไกล่ <coughs> เกลี่ยนะครับในเรื่องของความเสียหายกับทางทางเจ้าของที่อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนจริงๆแล้ววันนี้ก็ทางเจ้าของที่ก็ได้ต้องขอบคุณทางทางท่านเจ้าของที่นะครับด้วยว่าท่านก็ได้ตอบรับในข้อที่เราทางจังหวัดเนี่ยได้มอบหมายให้เทศบาลตำบลลาดหญ้าดำเนินการก็คือท่าน ตอนนี้เตรียมการที่จะดำเนินการรื้อรั้วออกแล้วนะครับเผอิญว่าเมื่อวานเนี่ยมีฝนตกขึ้นมาในพื้นที่ของจังหวัดนะครับก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการอาจจะล่าไปสักวันสองวันนะครับแต่ว่าได้รับคำยืนยันจากทางเทศบาลตำบลทางผอ.กองช่างเนี่ยนะครับว่าตอนนี้ทางทางท่านเจ้าของที่เนี่ยก็เตรียมการที่จะรื้อรั้วแล้วก็ต้องขอบคุณท่านนะครับที่ได้ให้ความร่วมมือกับการดำเนินการแก้ไขปัญหานี้นะครับก็วันนี้ผมก็มาตรวจสอบยืนยันว่าเราได้ดำเนินการนะครับนอกจากสั่งแล้วก็ต้องมาดูด้วยว่า คำสั่งนั้นหรือคำมอบหมายเทศบาลนั้นได้ดำเนินการตามที่เรา ทางท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายหรือไม่ครับ